อ้าวแถมลูกค้าค่ะ เป็นงานที่ไม่เคยเปิด ดูงานแปลกๆกันบ้างนะคะ ได้มีงานอะไรอัปเดตให้ลูกค้าดูเนาะ ร้านเรานี้มีอะไรมากกว่าที่เห็นนะพี่นะ
พี่คุณครับ
ให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีหลายงานไง มันมีอะไรมากกว่าที่ลูกค้าเห็นนะ บางทีลูกค้าแบบ โอ๊ยงานนี้มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ เสื้อลูกไม้นะคะต่อไป
เอ๊ะ
ลูกค้าเข้าช้าเนาะ
คุณไก่ไปไหนวะ
ใช่ค่ะพี่
เนี่ยเหมือนแบบเนี่ยเพิ่งจะขึ้นว่าอะไรไง
เดี๋ยวสักพัก
เอาตัดดิ
มาแล้วค่ะ ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
เหมือนเข้าดีเลยอะ
เสื้อลูกไม้นะคะ ลูกค้าต่อไปเสื้อลูกไม้จ้า
ไม่รู้พี่มาเขาปรับอะไรอีกอะ
Delay นานอยู่นะตอนผมเข้าไปดู delay เกือบ3
นานใช่ใช่
นาทีแล้วบางทีนาทีกว่า2 นาที
เพราะอะไรอะพี่มาปรับอะไร
ตัด
เสื้อลูกไม้
เสียงตัดเหมือน
พรุ่งนี้มีรายการใหม่ลง200พี่ๆค่ะเดี๋ยวดูแอดมิน spoil ตอนเย็นนะว่ามีอะไรบ้างนะคะรายการดูอีกทีพรุ่งนี้เช้าเนาะ
โอ้
แต่เราจะมีการแจ้งป้ายไว้ก่อนนะคะว่าเป็นป้ายอะไร
มาแล้วจ้า
รหัส LB ป้าย Apple ค่ะโอ้ป้ายสมบูรณ์
นี่ค่ะลูกค้า
เสื้อแฟชั่นลูกไม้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 
แอปเปิลแตก
คล้ายๆเสื้อขาวนะเป็นสไตล์แบบไปทะเลได้ด้วยแม่ มันน่านับถือมาก
อะไร
น่ารักมากแม่
น่ารักมาก
ไปไหน
เสื้อลูกไม้นะคะ
แค่ใส่
คือรีวิวอ่ะ
ลูกค้า
เสื้อ
อ้าวรีวิวไป
รีวิวแถมไหม แถม
อุ้ย
ใครเอาตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะราคา 3.000 น่ารักมากอันนี้เหมาะของนี่แหละ
มีฮูชด้วย
สวย
อุ้ยแต่ทำงานได้
แอล ใส่ทำก็ได้ใส่ไม่ทำก็ได้ ได้หมด น่ารักอันนี้ให้น้องหนูมันรีวิว
อาทิเช่นใจมาทำงานแต่งานไม่ทำ เฮ้ยมันเล็กไป
เอา
เราก็อ้วนไง
อุ้ยอุ้ยโดนบูบี้ได้ช่วยน้องมันเอาออกสิเร็ว ช่วยชีวิตนางหน่อย ช่วยด้วย
ไม่เอาแล้ว
นี่ใส่นี้
อันนี้ทรงแบบขอบขอบจำเอวลูกค่ะน่ารัก
นี่นะคะ งานแบบน่ารักน่ารักนะคะลูกค้ามีผ่าตาตั้งแต่
เป็นลูกไม้แฟชั่นนะคะลูกค้ายังพยายามจะใส่อีกอีหนูลูก
อะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ไป มานั่ง
นูเนียเหรออุ๊ยอ่านอีหนูแซ่บเวอร์
นี่น่ารักมากอุ้ยลูกค้าน่ารักจริงเห็นโบไหมคะ
รวมลูกไม้
สวยจึ้ง เปิดไมค์นี้ยัง
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ยังไม่เปิด
ไม่
มาแล้วค่ะ
อ้าวไม่อยู่ไหนอ้าวไม่ไม่ได้ใส่ฮัลโหล
ไก่เมื่อกี้มันอยู่ไหนอ่ะที่โดน
เอา <laughs>
เนี่ยลูกไก่อยู่
เซ็กซี่มากจ้ะแม่
ลูกค้าเป็นรวมเสื้อลูกไม้นะคะป้าย Apple เนาะตัวรีวิว 3,000 นะคะตัวรีวิว 3,000 น่ารักมากพระแบบพระไซส์นะคะสไตล์วัยรุ่นมีออกคือออกทุกอย่างเลยนะคะออกทุกอย่างจริงๆ
เป็นอะไร
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็ใส่
เฮ้ยนี่สวย
นี่
มันน่าฮักมาก
แปลกๆ
รวมทุกทรงหนูแม่เหรอลูก
มันทำอะไรผิดปะวะ
เหมือนจะฟ้องอะไรบางอย่าง
มันน่าจะทำตัวผิดสักอย่าง
มันบอกว่าพี่บอส
เป็นแบบสไตล์แบบลูกไม้
ไม่ขี้ก็เหี่ยวอ่ะเนี่ย
มันเดินมาบอกว่าพี่บอสแย่งอาหารมันกิน
หนักกว่าพี่บุรีพี่บุรีบุรีหนักกว่าพี่ ไม่น่าไอ้บอลมันจะอ้วนขึ้น
ลูกค้าน่ารัก งานน่ารัก
พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้
งานน่ารักมากลูกไม้นะคะขายดีตัวนี้เสื้อลูกไม้นะคะลูกค้าหนูเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้เพราะ
ไม่เป็นไรเขาเก็บไว้ในสมอง
อุ้ย
ว่าไม่เคยเปิด
สีเหลือง
หยอกหยอกเล่นไง
รีวิวเลยไม่เคยเปิดรีวิวเลยนะคะ
เซ็กซี่นะคะ
โอ้ย
แต่งานเป็นแบบว่า
นี่น้อง น้องใส่
ดูแพง
นี่ถ่ายรูป
เอา
เอาไป
ใครมันจะใส่เสื้อสามตัวทีเดียวล่ะ
คนนี้เลย
ฉันนี่ไง
เยอะนะลูกค้าขาวๆได้ไหม
ได้เลย ขาวขาว
ขาวๆเลย
ขาวขาวได้ไหม
เอาขาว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 หรือขาวขาว ขาวขาว ที่หมายถึงผ้า
เสื้อลูกไม้ลูกค้าออกทุก
คน
อ๋อ
แบบเห็นไหมหลากหลายสไตล์นะคะ
อุ้ยน่ารักลูกค้ามีงานแบบหลายสไตล์นะคะ
เยอะด้วยแต่เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะ
ว่าละ แปลกๆมีสักอย่างอะไรแปลกๆ
ทรงขอบลูกไม้แขนแบบนี้
ไม่ยอมไปมันทำตัวผิดนะเนี่ย
หนูเลยอันนี้หนูใส่ได้ไหมใส่ได้ น่ารักตัวนี้น่ารัก
ไหนไปดูพาไปดูไป ไป
อุ้ยนี่นี่นี่พี่เปิ้ลงานปัง
งานอะไรกัน
เป็นแบบว่าแขน ใส่ไปงานแต่งได้เลยนะ
เฮ้ยไหลอ่ะ
นี่
แบบเนี้ย
ฟ้าร้องครึ้มๆแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไอเราต้องวิ่งอีกนะเตรียมตัวนะเว้ย
ไป
ช่างอยู่ก็
กระมัง
ไม่วิ่งแล้วรอบนี้นอน
ช่วยอะไรไม่ได้
กระมังพร้อม
รออย่างเดียว
ช่างอยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้จ้ะต้องช่วยตัวเองนะน่ารัก
เฮ้ยนี่สวย
คละไซส์เลยลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้ามีแบบ
นี่อินของอีหนูใส่ได้
ทำงานที่ก่อน
ปลายหอย
ปลายหอยนะคะเป็นเสื้อปลายหอย
นี่เรามันทำตัวผิดเท่าไหร่จะมางอแงอีก
เอาเมื่อกี้พี่ให้ใส่อันนี้ไปไหนแล้ววะ ใครเอาของพี่ไปไหนพี่บอสใส่นี่
เนี่ย
ปุ๊บ
โอ้โห
เก่งมาก
กูด very good
นี่
ลูกค้างานดี
งานแบบ จริง
งานดีงานจึ้งงานปังงานสับงานดีเวอร์เดี๋ยวขอนับจำนวนตัวให้นะคะ จะเอานี้บอกได้เลย
แบบ มีป้ายนะคะลูกค้าแต่ที่ไม่อ่านเพราะว่าอ่านไม่ออกค่ะ
นี่คือลูกครึ่งกับเสื้องานถักเหมือนกันนะ
ดูสิ ใช่
โอ้ยสีสวยเจี๊ยบ
น่ารัก
โอ้ดูดิลูกไม้นี่สิคะใส่ตัวเดียวพอ
มาดู จริง
ก็ลูกค้าแพงไงใช่
แปะจุกไหม
โอ้รู้แล้ว
อุ้ยเซ็กซี่เกิน ปังเกินไปอ่ะพี่เปิ้ล
ตัวเดียวแปะจุกไปลูก
ปีกนกก็ได้มั้งพี่
เออ
ไม่ต้องขนาด
เห็นไหมบอกที่บอกแล้วมันเคยสั่ง
ไม่ต้องขนาดแปะจุกก็ได้มั้ง
นี่ เซ็กซี่ เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า ในกระสอบหนึ่งเนาะก็จะมีแบบ
ยังไงคะ ออกหลากหลายเนาะ
ทั้งใส่เดี่ยวที่เป็นแบบลูกไม้นะคะก็คืองานลูกไม้แล้วไปค่ะแล้วก็ใส่สวมปนกันแบบได้เลยลูกค้าเซ็กซี่เซ็กซี่ใช่
อะแดปได้เลย ใส่คู่กับคลุมก็ได้เนอะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่กับตัวเสื้อคลุมไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
เป็นอะไรเนี่ย วันนี้เรานี่แปลก
เนี่ยอย่างที่หนูบอกเงี้ย
อะไร
หมดฟองอะไรเนี่ย
คลุม
กระทืบทีเดียวนี่ ท้องเหรอ ลูกค้าน่ารัก
บอกเหรอ พี่บอกเหรอ
เออที่เขาออกกระทืบทีเดียว
นี่จ้า
พันแข้งพันขา
ทุกทีไม่เป็นอย่างนี้มันก็นอนแล้ว
เยอะมากลูกค้า
ลูกค้าดูดิอันนี้เซ็กซี่อีกแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่
วิอันนี้เป็นคอเต่าด้วย
เนี่ยใส่แล้วก็
ตัวนี้ไม่
น่ารัก
ถ่ายรูปในชายหาด
ต้องแปะเลยแม่ตัวนี้เป็นตัวเดียว อ่ะ
สวย
ตัวนี้ตัวเดียวก็ใส่กับกางเกง
งานแซ่บนี่ไง กางเกงยีน
ไปไหนอะ
กางเกงยีน
กางเกงขาว
ได้เลย
ใช่
เปรี้ยว เปรี้ยวมาก
ดูดิ
คนเขาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กับกางเกงยีนขายาวอ่ะ
เป็นอะไร
เนอ
ยีน
อย่างนั้นอะเออ
ประมาณ
ยาว
ใช่ใช่
ยีนเดฟอะ
ใช่
กำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
กินน้ำ
โชว์
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาแต่งตัวแบบ
เอว แซ่บเนาะ
ใช่ลูกค้ามันแล้วแต่เป็นสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะลูกค้า
ใส่ได้หลายหลายหลากหลายแนวมากๆเรียบร้อยก็มีไม่เรียบร้อยก็มี
ขอถอดก่อน หูร้อน
คือมันจะออกแบบ เนี่ยลูกไม้แบบว่าหลายๆแบบนะคะ ขอบแบบนี้ก็มีน่ารัก โอ้โหเยอะมาก เยอะสุดๆ หลายแนวจริงๆโอ้ยนี่ข้อเต่า
งานน่ารักน่ารักใช่
อันนี้ปีกนก
มีข้อเต่าแขนตัดแขนเว้าเซ็กซี่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีหมดเลยนะ
ใส่กระสอบกับสีดำก็ได้เลย อันนี้สไตล์ลูกคุณค่ะ
หนูนี่อันนี้เสื้อคลุม ลูกมงลูกไม้ นี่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 
ยังไงยังไงยังไง
เนี่ยแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวข้างใน
ซีทรู เมื่อกี้ไงสีดำเป็นหยินหยางได้เลยยังไงคะลูกมาหยินหยางแม่สู้
น่ารักมาก
ไหน
นี่
แม่จะสู้กับหยินหยาง มา
น่ารักมาก
เฮ้ยพี่
อะไรวะ เอาไปเราก็
นี่ไงแฟดกันหมดเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ก็สวย นี่ดู
ลูกค้าเยอะมาก
ใช่
ถ้าทนดูหนูไหวนะจริงมันเยอะจริงนี่ก็น่ารัก
เยอะจริง
บอกเลยเก็บมา
เก็บอีกแล้วเหรอมีคนบอกให้เก็บอีกแล้วเหรอ
รอ รออะไรเอฟค่ะเก็บได้เลยใช่ไหม
ยัง
ได้เก็บได้เลย
อุ้ยลูกค้าได้
คำเดียวเท่านั้น
ไอพี่บอสใส่นี่พี่บิ๊กใส่ได้ปะ
แบบนี้เหรอ
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
น่าจะใช่
ข้างในสีดำ
มาไม่ก็ชอบรุ่นนี้ โอ้
แม่ชอบลูกค้ามันออกหลายๆแบบ
นี่
Uniqlo ก็ทำลูกไม้เหมือน
อันนี้เป็นสไตล์
เนี่ย งานบวช
โอ้ยโอ้
อ้าว
อย่างเงี้ย
แล้วใส่กับ
โอ้โห
ไก่กระโปรงอะไรนะกระโปรงผ้าไหมเหรอ
เสียของหมดเลย
เอาพี่จริงๆเขาใส่อย่างนี้ไปงานบวช
จริง
เขาก็ไปใส่งานบวชงาน
ไอพี่บอสใส่นู่นดิตัวเล็ก
ไปงานวัด
ไปทำไมงานวัด
ไปทำไมงานวัด
ไอตัวนี้น่ารัก
เขาใส่เสื้อแบบ ต้องมีสีสัน น่ะอย่างเงี้ยซีทูงานแต่ง
เออเห็นไหม
เซ็กซี่มุกมุก
ลูกค้า นี่เล็กใหญ่มีหมดอันนี้เอาหุ่นสาวอวบมาสิ
นี่ที่ไหน
นี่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 
เอาหุ่นสาวอวบมา
นู่นไอ้บอลไฟอยู่บอล
ไอพี่บอสเนี่ย
นี่ไงสาวอวบ
อันนั้นมันใส่ตัวเล็ก
คนใส่หุ่นก็สาวอวบนะ
สาวอวบมาเราอะมาใส่ให้ดูดิ
พี่บอยตอนนี้พี่ใส่ได้
เครื่องนะ เครื่องนะ มีเครื่องนะ
ขอโทษที่แซวแรงนะ
ตัวนั้นคือตัวไปอ้วน
ขำวะ อุ้ยแรงกว่า
อ้าวไม่ได้แรง
เขาเวทหนาไม่ได้อ้วนเนาะพี่เนาะ
อย่านะเขาอุ่น
ตัวเขามันหนานะ
ก็หนูมาวันแรกหนูถามว่าทำไมพวกพี่ยกของกันพี่ไม่เห็นมีกล้ามเลย
ว่าน้องคีนเหรอ ใช่น้องคีน ขามันน่ารัก
เฮ้ย
สบู่ สีทงสีทูคอเต่าหูเยอะมาก
ตกทุกแนวเนาะ
ระวังนะโยนอย่างนี้ระวังอ่ะ
ทำไมพี่
ทุกแนวเลยลูกค้า
ระวังโดนอ่ะ
ซื้อ2ลด300นะคะแล้วก็ลูกค้าซื้อเยอะก็ลดเยอะเหมือนเดิมนะคะใครขายแนวสไตล์แบบลูกไม้เล่นเลยนะคะเล่นเลยงานสะอาด
เนี่ยพี่
ใช่งานสะอาดลูกค้า
แฟนแบบ
ดู
ค้าไซส์เล็กใหญ่มีหมด
หลากหลายสไตล์นะคะลูกค้า
แม่ผู้ใหญ่
แขนยาวซีทูแขนกูดแขนสั้น
อยู่น้
แล้วก็เป็นกล้ามเซ็กซี่งานแบบ
ำไม่มีเมื่อกี้ รู้นะ น้ำไม่มี
เอาอยู่น้ำ
เมื่อกี้เดินไปดูน้ำไม่มี
เราได้น้ำเราก็เลย
เลยนู่นไปนั่งนู่นละ
ไม่มายุ่งแล้ว
เอาอยู่น้ำ
เฮ้ย
พ่อหนูหิวน้ำ
จับโยนลงบ่อสิ
สวยมาก
ดีนะมันไม่ไปเดินเข้าชักโครกกับพี่
ผมจะขึ้นได้ไงอะตัวสิ้นเดียว
ไม่ถึงหรอ
ไม่ถึง
ลูกค้าเยอะมาก
เยอะจริง
ไม่น่าเลย
มา
ไม่น่าเลย
ทำใจอยู่นานว่าจะเปิดมันพอจำนวน
เหมือนอะไรนะอันนั้นอะไรนะพี่
ตัวมันเยอะแล้วมันขี้เกียจอะอะไรอะ
L I K T อะไรนะเป็นงานอะไรนะ เหมือนกันใช่ไหมพี่
สวยมาก
เสื้อถักคล้ายๆกูถึงบอกว่ามันเป็นลูกครึ่งอยู่ ลูกครึ่งกับเสื้อเคทีนะแต่นี้มันแบบจะมีลูกไม้
มีแบบหลากสีด้วยลูกค้า
ลูกค้าเยอะมาก
เยอะจริง
มาก
ครึ่งนึงยังไม่ครึ่งนึงเลยเนี่ย
เยอะมากๆแม่ดูดิ
อุ้ย สี่
พี่โรสสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ขานี่เสื้อลูกไม้นะจ๊ะนี่ตัวนี้น่ารัก
นี่จ้า
ขาไปเลยไม่ผิดหวังจ้า
มาก
มาจ้ามาจ้า
แม่ว่ามันต้องใส่หุ่นมันต้องใส่อย่างนี้ไม่งั้นมันดูไม่
เลยเข้ามาเลยเข้ามา
มาจ้า
ลูกไม้เล็กลูกไม้ใหญ่
มีหมดจบในลูกเดียว
ออกทุกแนว วัยรุ่นมีคนถามหาลูกไม้เยอะแต่พี่ใช่ไหมหนูขี้เกียจเปิดรีวิว
เพราะว่าลูกหนึ่งแบบเยอะจริงลูกค้า
เพราะมันเยอะด้วยล่ะ
อ
แล้วมันัหมดเร็ว
นนี้ราคาเหลือเท่าไหร่นะคะพี่เปิ้ล
32ค่ะซื้อเยอะลดเยอะ
เหลือ 32นะคะ ลูกค้า3,200ค่ะ
ลูกไม่ 35
น่ารักตัวนี้ของแม่แม่ชอบ
ลูกใหม่นะคะ ราคา3500จ้ะลูกค้า อยากได้ลูก
3200ตัวรีวิว 3,000 ค่ะลูก
ไม่
อ้าว
เอาไม่ได้35เลย
ใช่ มาให้
อ๋อ ราคาปกติ 32
ราคาปกติ32ค่ะ
ตัวรีวิวเหลือ3 ถ้วนนะคะ
ตรงนี้เราช็อต นะ
นี่เราบวกกันหน้าไมค์เลยนะแหม
ตรงนี้เราช็อตเลยเหรอ
ช็อตเลยอ่ะ บวกกันซึ่งหน้าเลยลูกค้า
ขออภัยค่ะแต่ไม่ใช่ครั้งแรก อุ้ยนี่
นี่
ซีเซ็กเซ็กซี่เวอร์
สิ หวานเจี๊ยบ
แซบอะไรขนาดนั้น
อืม
ลูกค้าลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบออกงานได้เลยนะอย่างเงี้ยใส่ไปเลยงานบวช
ใช่ ชุดแม่เนี่ยชุดแม่
งานบวชงานรับปริญญาลูกเนาะลูกสะใภ้มีลูกเพิ่ม รับขวัญหลานใดๆโอ้ย
ใส่ต้อนรับสวัสดีวัน
ได้หมด
อ๋อนี่อย่างนี้เหรอ
อังคาร
อันนั้นคือข้างหลัง โอ้ยอันนี้ผูกอันนี้ทะเล กับปิ้งเหรอ นี่เขาผูกอย่างนี้นะ
อ๋อ
ใช่
กับบิกินี่สวยๆนะ
สอยสอย
สอย
สอยสอยนะไม่ใช่สวยๆนะ
สายอะไรสาย
ใส่ให้มันสวยๆ
ไม่รู้จักมุกไปเลย นะพี่นะ
อ่ะพี่ลองพูดคำว่าสวยๆดิ
สวย
สวยสวย
สวย
สวยสวยสองรอบ
อันนั้นน่ะมันคือข้างหลัง
อ๋อนี่ข้างหลัง
คอมันจะตั้ง
นี่สิ
กระดุมอ่ะ
ว้าว
ใส่ยังไงวะ จับดูนะเนี่ย
นี่
อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยปีกอะไรนะปีกนก ใช่ป่ะใช่ป่ะเขาเรียกปีกนกเนาะ
ใช่ปลาปีกนก
ปลาปีกนกค่ะ
ไปไหนนะ
ไม่รู้ผมไม่เคยใส่
แล้วเมื่อกี้เสนอมาด้วยนะ
ไม่เชื่อ
เราตั้งแต่เทคฮอร์โมนแล้วเราก็ไม่เอาอะไรเลยนะ
ใช่
อ่ะมัด
พอหนวดขึ้นนะ
พอหนวดขึ้นก็ไม่เอาอะไรเลย
มัดเอวไว้
บอสอะ
เดี๋ยวกลับบ้านด้วย
รอบหน้านี่รีวิว oversize dress ด้วยนะ
เฮ้ยนี่สวยนะ
ฮะ
นี่อันนี้นี่เป็นได้หลายอย่างนะลูกค้าเป็นผ้าโพกหัวก็ได้นะ
สวยนี่ โซ่หัวก็ได้
อาทิเช่น
โอ้ยโอ้ยจะแต่งงานอีกแล้วเหรอลูก จะแต่งงานอีกแล้ว อาทิเช่น ยังไงไหนเล่า
นี่
พี่อะไรหน้าหลังนะ
เอ้ยมันน่ารักจะตาย
ออกไปไม่ได้เอานะจะเอาเสื้อไปใส่
แอบไปใส่แอบไปลอง
ไม่ได้ใส่หุ่นนะใส่ตัวเอง
แอบไปลองใส่อยู่ข้างหลัง
<laughs> แอบลอง
เล่นมาแล้ว
ค่ะน่ารัก
แอบลองรอเอฟ
โอ้ยมันเยอะจังวะเพิ่งจะครึ่งเดียวเองอ่ะเร็ว
จริง
ปวดหลัง
เยอะก็เรียงไม่ถูกเลยใช่ไหม
ตายแล้ว
เยอะเรียงไม่ถูก
นี่ค่ะ
ไม่ให้ช้ำอีกแล้ว
อุ๊ยหลุด
หนูภูมิใจ
โอ้ยหน้าร้อนนี้สบายเลยเนี่ย
ยังไง ใส่ตัวเดียวแล้วไปเลย
ไม่ต้องใส่ตัวเดียวได้เลยเดิน
ไม่ต้องใส่เสื้อซับเลยใช่ไหม
ไม่ต้องตัวเดียวเลยค่ะ
นี่ลูกค้า
ใครจะรีวิว
พวกบอดี้สูทนี่
คนอะขยันทำด้วยนะเป็นสไตล์เขาทำ
ใครซื้อจะตามไป
มันสวยนะเว้ยจริงๆลูกไม้เดี๋ยวนี้เขาใส่อย่างเงี้ยแล้วแบบ
ทำถึง นี่ดู
แปะอย่างเดียวแล้วไป
โคตรเซ็กซี่
เออไม่ได้นอนอีกแล้ว
เนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ยเขาใส่ไปเที่ยวกันนะ
ผู้ใหญ่ก็มี
เสื้อแบบ
ใส่แบบตี้ๆเนาะ
เนี่ยนะต้องเผาเหรอ
ใส่ไปตี้ใส่ไป
ฮะ
ต้อง
ตี้
ใส่ฟองเผาฟองเผา
เผา
นี่ไง ไปงานวัด
เนี่ยเด็กเนี่ยเด็กชอบใส่ฟองเผาเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
ตี้จ้า
จริงเหรอ
ใส่ มาใส่ปอกอก
แล้วก็ใส่เสื้อในสีดำป่ะ
เออใช่เลย
อุ้ย
อะไรเป็นไร
รีวิวถล่มอีกแล้ว
เบสไม่ดีเหรอ
สายตี้เขาคุยกัน โอ้แม่
นี่
มาเดี๋ยวนี้มาเป็นชุดเดทน้องม่วงค่ะม่วงเผือกอุ้ยน่ารัก
หนัก
ชุดนี้ป้าชอบ
อะไร
พี่ไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้
ทำไม
อะไรขอใส่เหรอพา
มันเบือก
ใส่
กระซิบกระซิบมันขอใส่บ้าง
เผือกเนี่ยมันสีเผือกทำไมล่ะ
<laughs>
รู้เรียเลยล่ะมันสีเผือกน้องเผือก
ขอใส่หน่อย
ฟังแล้วโดนด่า
เรา
คิดไปเยอะนะ
มันเป็นคนคิดดีไม่ได้เลย ค่ะโอ้ยน่ารักอีโสเปลี่ยน
อุ้ยอันนี้สวย
เอ้าเปิดได้แล้วเหรอ
นี่ดำไม่ใช่ย่อยอ่ะ
ป้า น่ารัก แม่
ถ้าเปิดในแพดก็จะมี
เฮ้ยเปลี่ยนในนี้แล้วป่ะพี่ใส่นี่มา
โอ้ยตัวนี้น่ารักเอามา
โฆษณาหน่อยๆ
เปลี่ยนแทนน้องดำไป
นี่ อันนี้มันอ้วก
เอาเหรอ เออก็ได้ไหมตัวนั้นน่ารัก
โอ
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
้ย
แม่มีหนึ่ง
ตัวนี้ก็ใส่ไกลก็เห็นอยู่
ลูกค้าจะเห็นเหรอลูกค้าไม่เห็นเนาะ
ทำไงอ่ะ
ไอ้ตัวเล็ก ตัวนี้น่ารัก
โอ้นี่สับ
ลูกค้ามันน่ารักเยอะนะ
พี่พานี่ชุดแรก
แต่มันดูยากจังเลยอ่ะ
ไม่รู้
ชุดนอนไม่ได้นอน
ตาม
จะนอนก็ได้ไม่ได้นอนก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจ๋า
นอนไม่นอน นี่ก็นอนได้
โอ้ยตัวนี้
ไม่นอนก็ได้นะอันนี้ก็ไม่นอนก็ได้นะ
โอ้โห
เซ็กซี่เหรอ
ใครจะไป
ลามู
นี่ก็น่ารัก
นี่
เออตัวนี้สวย
ตัวเดียวจบเลย
ของไอ้ตัวเล็กก็สวย
โคตรสับ
ซื้อได้นะลูกค้าชูจะโซฟานะ500
อีหนูใส่ได้ไหมลูก แล้วใส่สองสามอันมั่วเลยอีพี่ผูกเอวก็มี
กลามูมากแม่
เอ อเป็นไงเป็นไง
อุ๊ย
กระดกไปสิลูก
เซ็กซี่ด้วยนะ
เออเซ็กซี่อยู่ สอย
บอกแล้ววันหลังจะอย่าใส่ชุดมาเยอะแยะ
สอยอีกแล้วค่ะแม่ มันสอยนะ
อย่าใส่ชุดมาเยอะแยะ
ใส่ชุดข้างในก็ มาเลย
พี่จ๋ามันสอย อุ้ยหนูชอบค้าขายใหญ่ๆ
พี่ดู
อุ้ย
เยอะ
ได้ไหม
อันนี้น่ารักอ่ะพี่
จังเลย น่ารักเหรออ่ะนี่เหรอ
ไม่ตัวเนี้ยคืออะไรอ่ะน่ารักจัง
ไม่รู้อ่ะ มันมาสองโทนอ่ะ สีมันสองโทนเห็นไหม
พี่เปิ้ลรีวิวแล้วโชว์อีกทีเฉยนี่จ้ะ
มัดเอว
จะหมดยังเนี่ย
เฮ้ยสวย
เออเห็นไหม
เหลือครึ่งนึงอะ เหลือครึ่งนึง
รีวิวเนี่ยแม่มันเหนื่อยนะมันใช้พลังงานสูงมากๆแต่ก็น้องจำเป็นต้องเปิดอ่ะเพราะว่าพอเราเปิดทุกตัวเราก็รู้
ใส่พลังงานยืน ไปดิ สวย
ว่าหยิบหมดทุกตัว
นี่ เลขาหนูพี่เปิ้ลเลขาหนู
ยังไง เฮ้ยมันสดเป็นไงเอออยู่เฉยๆ
ให้หนูใส่เสื้อ <laughs>
ถ่ายรีวิวเลย ถ่ายเบื้องหลังดิ เบื้องหลังคุณหนู
ถ่ายนี่เหรออะไรนะโยนมาแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย
มีคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
นี่พี่เปิ้ล
แล้วอีกคนนึงก็ถือแก้วน้ำมาให้นางกินยังไงเอาทำไมเอามีอายุให้แม่ตลอดเลยลูก แม่ยังวัยรุ่น
แม่บอกว่าไม่ใช่สไตล์นี้ทำไง
แม่วัย
เอา ดูดีไง
นี่
ดูดีๆนะเขาว่าอย่างงี้
ดูดีๆดูจะไม่จะหยิบมาให้ใส่ดูดีๆก่อนนะ
ดูดี
ดูดีๆ อันนี้เป็นแบบเหมือนแจ็คเก็ตเลยอ่ะแจ็คเก็ตลูกไม้สวยมาก
นี่เซ็กซี่เซ็กซี่ มีหลากหลายงานเลยนะคะลูกค้าแบบแขนสั้นแขนยาวนะคะแขนกูด
แจ็คเก็ตประชา
อุ้ยนี่ไปสงกรานต์ได้เลยตัวเนี้ย
เออ ลูกค้ามันออกหลากหลาย
พี่บอสนี่มันเสื้อพี่
นี่เด็ก ท่าช้างไงเด็กท่าช้างใส่เด็กท่าช้าง
ใช่
เด็กท่าช้างใส่อย่างเงี้ย
LGBT เขาจะใส่แบบนี้กันจริงๆแซ่บมาก
ร้านเราอ่ะลูกค้าได้หมดอุ้ย ยังไงคะลูก
ปะเปิด YouTube มาผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
อะไรนะป้าย
ดูใน
ดู YouTube มา
ห้อย
เรื่องพี่
ลืม
ลอยเลย
เรื่องอ้อยเลยสวยนะ
เรื่องอะไร เรื่องอะไรนะ
เรื่องอ้อย
เรื่องออย
อ๋อโอเค
เรื่องออยเลย
เข้าใจได้
หลังๆสำเนียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเรา
เข้าใจได้
ไปหมดละ อย่างนี้น้ำ
พอเข้าใจได้
มีไหม
ชอบนะเราอะ
เอาไปอัน
ชลบุรี
ใส่แข่งไหมล่ะนี่มาแข่งกันโอ้วันนี้ตัวเล็กไปหน่อย ไม่ได้ละไม่แข่งด้วยละหมอก
ไม่เล่นละ
ออกหลากหลาย
เฮ้ยสวย
เยอะมาก
สวย
ถูกสบาย
ลูกค้า
นี่จ้า
อุ้ยทำไมตัวนี้อลังการ
แม่เหนื่อยมากเลยอะลูกค้า
ดูดิ ลูกค้า
ลูกคุณมาก
ใช่
อะ
ไปใส่หุ่นสิ
ใส่เป็นเดทได้เลย
มีไหมหุ่นใหญ่มากหุ่นใหญ่แล้ว
นี่ไงพี่
นู่น
มีหุ่นสีดำอยู่ตรงนี้
มี
ใส่หุ่นใหญ่ให้หน่อย
<laughs> นี่ไงยืนอยู่เนี่ย
บอกแล้วตั้งแต่เขามีหนวดเขาไม่เอาอะไรแล้วเดี๋ยวนี้
ก็บอกให้ไป นี่ออก
แต่รออย่า
เลเซอร์
เลิกกินยาคุมก่อน หยุดกินยาคุมก่อนเดี๋ยวนี้
ร้อยบอกอุตส่าห์ซื้อยาปลูกมา
ค่ะ
อย่าปลูกข้าวอ่ะพี่
มาตั้งแต่มีหนวดไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้อะพี่ตั้งแต่คอเสร็จรอบนั้นไปก็ไม่ได้แล้ว
เยลโล
น่ารักตัวนี้ก็น่า รักมีหุ่นอวบอีกป่ะหมดยัง
ดูดิ ลูกไม้ที่แปลว่าชุดนอน
โทษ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 
พี่ พาเหมือนกระเป๋าเหรอ
เฮ้ย อย่าทำน้อง ถอดไปเลยลูก
นี่ เซ็กซี่มาก
ถอดไปเลยลูก
โอ้โหนี่ก็หนักกว่าเดิมอีก
นี่
เฮ้ยมาทำไม
เฮ้ย
โอ้ย
มันจะรีอะไรเนี่ยลูกมันต้องมารีช่วยรี
ไอถอดอันนี้ตัวที่สองอ่ะอันนี้ใส่ อุ้ยทำไมเราวันนี้เราเลือกแนวแบบธีมขาวดำหรอหรือว่าอะไร
เยอะมาก เออจริงนะพี่มีแต่
เราธีมขาวดำใช่ไหม ได้นะลูกค้า
อันนี้ข้างในนะ
เราถ่ายรูปเป็นแบบธีมขาวดำก็สวยนะเอานู่นไอ้นั่นใส่นู่น
เออจริงแล้วขึ้นหุ่น
อันนี้ก็พวก
ใช่ไหม
ขาวดำหมดเลยเลยก็ไม่สี
กันแล้ว
แต่ว่าคือในหุ่นนะมีเป็นขาวดำสีพื้นๆขึ้นให้ลูกค้าดูนะคะเพราะว่ามันใส่ได้ทุกโอกาสเนาะ
เราเลือกธีมขาวดำ หนูโชว์ทุกตัวอยู่แล้ว
แล้วก็ข้างๆข้างล่างเนี่ยมันมีคละสีกันไปนะคะลูกค้า
โอ้ยวันนี้แอบโชว์พุงหลายทีเลยเครียด
สวยสวยพี่
นี่แบบแม่ใส่
มานี่มาเป็นอะไรเนี่ย
ก็ดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่ คุณนาย
เนี่ยเวลาไปทำบุญเนี่ยเขาชอบใส่เสื้อสีแบบนี้กัน
ดูนี่
คุณหญิงคุณนายใส่หรือว่าแม่อยากจะแบบเที่ยวเนาะบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไป
ขึ้นป่ะ
เฮ้ยนี่ไงแฟด
เสื้อในสีดำตัวหนึ่งไปเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หาพ่อ หาพ่อหาพ่อ
เป็นอะไร
งองแงอีกแล้ว
เฮ้ยมาวันนี้มาไงมา
ไปกินอะไรมาหรือเปล่าหรือไม่สบาย
เห็นหมอตัวสั่นอีก
พี่ลองแล้วพาไปเที่ยวเลย
เฮ้ยสวยนะ
ฟังรู้เรื่องเหรอ
ไปแล้วไปเออ
มาอีกแล้วลูกค้าค่ะ มาอีกแล้วลูกค้าค่ะ ใส่กระสอบให้ลูกค้าไปเลยแถม
แถม
มันก็จะหาพี่
แถมลูกค้า
ขึ้นแล้ว
แถมในกระสอบ
สีฟ้าอุ้ยนี่แฟชั่นแฟชั่น
เอาเสื้อรีวิวเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะคะเดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วมันจะสวยแน่นอน ต้องรีดก่อน นะคะสาวอวบก็มี ละไซเลยลูกค้าน่ารักมากนะคะออกวัยรุ่นก็มีนะลูกค้าค่ะออกผู้ใหญ่ก็มีออกทุกแนวข้างบนไปซีถูกนี่ใส่เสื้อกับตะเข็บอีกแล้วนี่ข้างหลัง ลูกค้าดูดิน่ารักมีครบทุกสีเนาะแต่วันนี้น้องๆเลือกกันขึ้นหุ่นที่แบบตีมขาวดำ ทรงครอบทรงสุด ดูยากนิดนึงแต่สวยงามมากใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้ขอบคุณค่ะ